ครับ
อยู่วงใดครับบอกจาก
อยู่นำพ่อวี่คือเก่าครับว่าในใหญ่แต่กี้อยู่นำพ่อวี่โดนเติบอยู่
อ๋อ
แต่ก็จังมา ไปใช้แน่ละ2 ปี2 ปีฟังครับคุณก็จะเป็นช่วงปลายฤดูกาลก็จะ อาจารย์งอแล้วก็จะเอื้อนไป
ซอยวงเดือนเพ็ญ
แม่นครับเดินเป็น
9 ปีเนาะ19 ปีที่หลังจากเรียนจบแล้วมา ซึ่งในขณะที่เรียนก็เรียนดนตรีมาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับเรียนจบออกมาก็คือมา
แม่นครับ
ร่วมแล้วจาก ก็ประมาณ10 ปีเป็นบ่
แม่น
เพราะตอนนี้อายุ28เนาะ ประมาณ10 ปี แล้วก็ เริ่มเปลี่ยนบทบาทของเจ้าของมา ร้องเพลงมันเกิดจากหยัง
เกิดจาก
เกิดจากอิหยังครับ เกิดจากโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้หรือเกิดจากโตเฮาเองที่แอบร้องนำเขาแอบม่วนนำเขาอหย่างประมาณนี้บ่หรือไง
แม่นครับ แต่กี้เคยร้องอยู่เลยครับแต่ว่าร้องเป็นเพลงสตริงร้องหมอลำบ่เป็นครับ
อืม อืม
ร้องหมอลำเป็นหมอลำคือบ่ไปร้องเพลงคือไอ้แต่ว่าเฮาร้องบ่ได้คือไอ้หน่อยเฮาร้องบ่ม่วนคือเพิ่น
ครับ อืม อืม
บัดนี้อาจารย์สุวิทย์แล้วได้ย่อ
โอ้อาจารย์สุวิทย์วิทยุเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ
อาจารย์วิทยุ
ตอนนั้นก็คือเริ่มถมแต่ก็ยังเล่นดนตรีอยู่
เล่นดนตรีช่วงคอนเสิร์ตครับช่วงล่ำกับไปเป็นไปขึ้นเวทีนำเพิ่น
ครับ ช่วงล่ำก็ไปเป็นพระเอกไปเป็นทหารเราก็ได้เติมน้ำใจเกินร้อยนี่ก็เลย รับบทเป็นพระเอกเต็มๆเลย เต็มรูปแบบ
รับบทเป็นพระซ่อม
เออ มันแตกต่างเอียง หลายบ่ครับจากที่ เป็นนักดนตรีมาเรามาเปลี่ยนจากของเป็นนักร้องเป็นนักแสดง
เปลี่ยนบ่ก็มันผมว่ามันเป็นคนละหน้างานครับถ้าเป็นนักดนตรีคือแบบ
อืม
เฮาไปตั้งของแล้วเฮาก็เปลี่ยนชุดเฮาบ่ได้ใช้เวลากับการแต่งตัวหลายอะนะ
อืมอืม
เฮาก็เฮ็ดงานอยู่เทิงพุ่น
ครับ
มันก็เมื่อยเมื่อยแล้วเฮาก็สิไปยืนซื่อๆคือจั่งเฮาเล่นดนตรีก็บ่ได้นะ
อืม
เฮาก็ต้องไปฟ้อนไปเต้น เพื่อสิ
เขินบ่แรกแรก
เขินครับ
แรกๆที่ถือไม้ที่แบบต้องมาฟ้อนมาหยังจากที่ ปกตินักดนตรีเนี่ยเขาสิมีลุคของเขาเด้ เขาสิมีลุคสิมีโลกของ นักดนตรีค่อนข้างที่จะเป็นแบบตัวเองแบบต้องมา ถือไม้ร้องเพลงต้องมายิ้มต้องมาฟ้อนนี่เขินบ่
เขินนะครับร้องเพลงก็บ่ถือที่แรกอะ
อืม
ขึ้นไปหน้าเวทีมันก็อยากอายคนเนาะยามว่าขึ้นไปคือไม่ไปร้องเพลงร้องไหลเรื่อไหลเรื่องไป
เออ
อยากอายอยากอาย
จริงๆเนี่ยเจอกันครับ อาร์ตอัธชัยสุวิทย์ ปีที่สองแม่นบ่ ปีที่สองเคยมาซอยมานำอาจารย์เงาะปีที่สองที่เฮ็ดวง
ช่วงนั้นอาจารย์กอด ติดธุระทางบ้าน
เออ ผู้ใหญ่ๆหรอกเพิ่น กำลังเป็น บ่าวน้อยอยู่ เขินเราเฮ็ดจังไดบัดนี้แรก
เพิ่นแล้วก็แนะนำเขาเจ้าก็แนะนำแหละครับหมู่รุ่นพี่
ๆอืม
หมอลำอยู่ในวงซุมพ่อซุมแม่เขาเจ้า
ครับ
ก็สอนเขาเจ้าว่าเฮาก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ แต่ว่าปิดวงแบบคือจั่ง เปิดวงใหม่ก็คือจั่งฟ้อนบ่เป็นใหม่นะ
อืมอืม
หัดใหม่ เขินเลยบ่บักโดด
เออแล้วตอนนี้รู้สึกแบบรู้สึกจังไดกับหน้าที่ของตัวเองหน้าที่การงานของตัวเอง
ห่างเที่ยกับยังมีเขินอยู่เด้ครับขึ้นไปก็มีเขินแบบ
อืม
เฮาก็ย้านเฮาแบบ <laughs> ร้องเพลงบ่ถูก
อืม
โดยเฉพาะคันเป็นฉากแรก
เสน่ห์เนาะคือหน้าตาเพิ่นดี ก็สิมีคนเข้าหาอยู่แล้วแม่นบ่แล้วโดยเฉพาะมาเปลี่ยนเป็นแบบเป็นหมอลำเป็นพระอะไรก็เขาบ่
หลายครับหลายโดยเฉพาะแบบถ้ามาอยู่พี่หั้ง